จังหวัดน่าน โซเชียลแห่ชื่นชม โรงเรียนปัว ลดการเหลื่อมล้ำในโรงเรียน ให้ความสำคัญต่อทุกคณะที่นักเรียนสอบติด ครูแนะแนวเผย นักเรียนทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน ชื่นชมนักเรียนทุกคน จากเป็นกระแสโซเชียลของโรงเรียนปัวที่มีคนแชร์กันเป็นจำนวนมาก และชื่นชมโรงเรียนรวมถึงคุณครูที่โพสต์ข้อความลงบนเพจงานแนะแนวโรงเรียนปัว จังหวัดน่าน โดยมีข้อความว่า งานแนะแนว พี ยู เอ ไม่สนับสนุนค่านิยมที่แสดงความยินดีเฉพาะนักเรียนที่สอบติดแพทย์ ทันตะ เภสัช วิศวะ หรือเฉพาะบางสถาบัน เนื่องจากประเทศไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอาชีพเหล่านี้เท่านั้น ซึ่งเป็นค่านิยมที่ล้าหลังมาก และนักเรียนที่จบไปทุกคนคือลูกปัว เป็นผลผลิตจากโรงเรียนปัวแห่งนี้ ฉะนั้นทุกคนสมควรที่จะได้รับการชื่นชมยินดี หลังจากที่มีคนแชร์เป็นจำนวนมากในสังคมโซเชียลมีเดียต่างชื่นชมโรงเรียนและคุณครูในโรงเรียนที่พยายามลดความเหลื่อมล้ำในสังคมและโรงเรียนที่ให้สิทธินักเรียนทุกคนเท่าเทียมกัน โดยนักเรียนที่ได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย คุณครูก็จะทำบอร์ดแสดงความชื่นชม โดยไม่แบ่งแยกว่านักเรียนจะไปเรียนคณะอะไร มหาวิทยาลัยอะไร โดยโรงเรียนจะให้ความสำคัญกับการศึกษาของนักเรียนมาเป็นอันดับต้นค่ะ ทางด้านผู้บริหารของโรงเรียนและคุณครูในโรงเรียนต่างเห็นดีเห็นงามกับการลดการเหลื่อมล้ำภายในโรงเรียน นอกจากนี้นักเรียนหลายๆคนยังเห็นชอบด้วย ซึ่งโรงเรียนปัวเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ประจำอำเภอ มีนักเรียนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คน สอนตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ ทางด้านจ่าสิบตำรวจธีระเทพจินดา หัวหน้างานแนะแนวโรงเรียนปัว ผู้โพสต์เพจ งานแนะแนวโรงเรียนปัวจังหวัดน่านได้กล่าวว่า ซึ่งหลังจากที่โพสต์ลงไปนั้น ต่างก็มีความหลากหลาย ความคิดเห็นในเชิงบวกเข้ามาทำให้รู้สึกดี และนักเรียนส่วนใหญ่ก็เข้าใจในเรื่องดังกล่าวค่ะ หลังจากนี้คาดว่านักเรียนในโรงเรียนและต่างโรงเรียนก็จะมีกำลังใจในการเรียนและตั้งใจเรียนมากขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะมองกันเวลาสอบเข้าเรียนต่อนั้นจะมองแต่คณะเด่นหรือมหาลัยดัง ทางงานแนะแนวโรงเรียนปัวเห็นถึงปัญหาตรงนี้ จึงให้ความสำคัญต่อทุกสาขาวิชาที่นักเรียนสอบได้ค่ะ News24 สถานีประชาชน ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน